ทีนี้เรามาดูเรื่องของการใช้งานออกซินทางการเกษตรก็คือตัว เอ็น เอ เอ แหละ อันนี้เราคงพูดเน้นหนักเป็นเรื่องของตัว เอ็น เอ เอ เป็นหลักเนาะหนึ่งนะครับควบคุมการเกิดรากนะครับถ้าเราไปใช้กับกิ่งปักชำกิ่งตอนที่เป็นไม้เนื้อแข็งนะไม้เนื้อแข็งต้องใช้ความเข้มข้นสูงประมาณ สี่พัน ถึง สองหมื่น พี พี เอ็ม หรือ พี พี เอ็ม เนี่ยมันย่อมาจากมิลลิกรัมต่อลิตรนะครับถ้าผมพูดคำว่า พี พี เอ็ม ก็เข้าใจว่ามันคือมิลลิกรัมต่อลิตรหมายความว่าต้องใช้ตัว เอ็น เอ เอ ความเข้มข้นประมาณ สี่พัน ถึง สองหมื่น มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ถ้าเป็นกลุ่ม ไม้เนื้ออ่อนกิ่งอ่อนอะไรพวกนี้ใช้ความเข้มข้นแค่ประมาณ ห้าร้อย ถึง สองพัน พี พี เอ็ม ทีนี้ไอ้ ห้าร้อย หรือ สองพัน พี พี เอ็ม เนี่ยมันคืออัตราเท่าไหร่ล่ะในตัวอย่างนะครับต้องการความเข้มข้นที่ สองหมื่น มิลลิกรัมต่อลิตรหรือ สองหมื่น พี พี เอ็ม โดยใช้ตัว เอ็น เอ เอ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดก็เท่ากับว่าน้ำหนึ่งลิตรมีอยู่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร มีอยู่ หนึ่งพัน มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเอาปริมาณน้ำมาคูณความเข้มข้นที่ต้องการก็คือ สองหมื่น มาคูณกันนะครับทีนี้ น้ำหนึ่งลิตรเราจะใช้เนาะ สองหมื่น มิลลิกรัมก็คือน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร หารด้วย เปอร์เซ็นต์หรือความเข้มข้นของตัว เอ็น เอ เอ อย่างเมื่อสักครู่ผมยกตัวอย่างตัว ซี พี พี ยู ที่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่อย่างตรงนี้มันเป็น เอ็น เอ เอ แค่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอา เอ็น เอ เอ เนี่ยมาปรับหน่วยจาก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับหน่วยให้มันเป็นมิลลิลิตรเหมือนไอ้ข้างบนก่อนนะครับเพราะฉะนั้น สี่จุดห้า เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะปรับหน่วยให้เป็นมิลลิลิตรก็เอามาคูณที่ด้วยหนึ่งล้านเอามาคูณหนึ่งล้านเอา สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เวลากดเครื่องคิดเลขนะครับต้องกดแบบนี้นะครับ สี่จุดห้า แล้วไปกดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์แล้วคูณหนึ่งล้านถึงจะได้ตัวเลขเดียวกันนะครับ ถ้าแค่ สี่จุดห้า เนี่ย ไม่ใส่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาคูณ หมื่น นะครับ ย้ำตรงนี้นะ เวลาเราคำนวณเปอร์เซ็นต์สารเปลี่ยนจากเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปเป็นหน่วยมิลลิกรัมหรือไปหน่วยไปเป็นมิลลิลิตรเวลาจะเปลี่ยนหน่วยเนี่ยถ้าจากเปอร์เซ็นต์ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กดเครื่องคิดเลขเราไม่กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เราจะต้องคูณด้วย หมื่น แต่ถ้ากดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์เช่น สี่จุดห้า แล้วก็กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์คูณต้องไปคูณหนึ่งล้านนะครับความเข้มข้นถึงจะได้ตามนี้งั้นสูตรจากข้างบนนี้จะเท่ากับข้างล่างนี้ก็คือเท่ากับ หนึ่งพัน คูณด้วย สองหมื่น สองหมื่น นี่คือความเข้มข้นที่เราต้องการคือ สองหมื่น พี พี เอ็ม ในน้ำหนึ่งลิตรในเมื่อน้ำหนึ่งลิตรมี พัน มิลลิลิตรก็เอาพันมาคูณ สองหมื่น นะครับหารด้วยเปอร์เซ็นต์สารของ เอ็น เอ เอ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เอาคำนวณมาเป็น หน่วยให้มันเท่ากันก็คือเป็นมิลลิลิตรเหมือนกันก็จะได้อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับเอาเครื่องคิดเลขกดตามผมได้นะถ้าเอา สี่จุดห้า คูณหมื่นจะได้ สี่หมื่นห้าพัน ถ้าเอา สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณหนึ่งล้านจะได้ สี่หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นความเข้มข้น ที่เราต้องการ สองหมื่น มิลลิกรัมเนี่ยจาก เอ็น เอ เอ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ เอ็น เอ เอ ในอัตรา สี่ร้อยสี่สิบห้า ซีซี หรือมิลลิลิตรในน้ำหนึ่งลิตร นี่เราต้องการความเข้มข้นประมาณที่ สองหมื่น เนาะนี่เอาไว้สำหรับกิ่งชำแช่รากเพื่อจะทำกิ่งปักชำอะไรพวกนี้แบบนี้เลยแต่ถ้าสมมุติเป็นลักษณะเอามาพ่นทางใบเพื่อช่วยชะลอการหลุดร่วงอย่างเงี้ยเราใช้ความเข้มข้นที่ประมาณสมมตินี้ผมตีกลางๆก่อนนะที่ความเข้มข้นประมาณ สิบห้า พี พี เอ็ม หรือ สิบห้า มิลลิกรัมต่อลิตรเนี่ยถ้าใช้ เอ็น เอ เอ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำ สองร้อย ลิตรพ่นดอกและผลโดยตรงจะต้องใช้ เอ็น เอ เอ อัตราอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ด มิลลิลิตร หรือ ซี ซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เพราะฉะนั้นเวลาผมแนะนำการใช้ เอ็น เอ เอ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อพ่นดอกหรือผลเนี่ยเพื่อชะลอหรือลดการหลุดร่วงเนี่ย จะใช้อัตราอยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบ ซี ซี ถึง หกสิบ ซี ซี อยู่ประมาณนี้ นั้นความเข้มข้นจริงๆมันจะอยู่ประมาณสัก สิบ ถึง สิบสาม พี พี เอ็ม ประมาณนี้ไม่ถึง สิบห้า นะครับเพราะจริงๆช่วงการใช้ เอ็น เอ เอ เนี่ยในการฉีดพ่นที่ดอกที่ผลเนี่ยมันจะอยู่ช่วงประมาณสัก สิบ พี พี เอ็ม ถึง ยี่สิบ พี พี เอ็ม ประมาณนี้ประมาณนี้ก็นี่เป็นวิธีคิด โอเคนี่คือบทบาทของพวกออกซินหรือ เอ็น เอ เอ ต่อนะครับข้อสองนะครับควบคุมการเกิดตาข้างหรือกิ่งแขนงใช้ควบคุมการเกิดกิ่งแขนงกิ่งน้ำค้างหรือกิ่งกระโดงอันนี้ก็คืออย่างที่อธิบายไปตอนแรกว่าเวลาตัดยอดกิ่งกระโดงเนี่ยเอา เอ็น เอ เอ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทาเพียวๆเลยไม่ต้องผสมน้ำงั้นถ้าทาเพียวๆไม่ผสมน้ำความเข้มข้นของมันก็คือ สี่หมื่นห้าพัน พี พี เอ็ม แล้วความเข้มข้นที่ต้องการก็คือ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น พี พี เอ็ม โอเคจบ นะครับลงล็อกพอดี สามส่งเสริมการเจริญเติบโตทุกส่วนของพืช ฮอร์โมนออกซินไปอ่านข้อมูลอื่นๆเนี่ยเขาบอกว่าช่วยขยายเซลล์ช่วยยืดขยายเซลล์จริงๆแล้วเนี่ยตัวออกซินเนี่ยเวลามันขยายมันขยายด้านกว้างทั้งหมดนะครับกว้างทั้งแนวกว้างแนวลึกแนวยาวมันขยายหมดนะครับไม่ได้เป็นแค่แนวใดแนวหนึ่งไม่เหมือนกับจิบเบอเรลินนะจิบเบอเรลินการขยายมันจะเป็นแนวยาวมากกว่านะครับ โอเคถัดมากลุ่มสี่นะครับกระตุ้นการออกดอกวงเล็บบางพืชเท่านั้นนะครับออกซินเนี่ยยังไม่มีเอกสารใดๆระบุว่าเอาไปกระตุ้นการออกดอกได้มันมีการเอาไปใช้กับการกระตุ้นการออกดอกแค่บางพืชเช่นสับปะรดเท่านั้นคือจริงๆ เอ็น เอ เอ เนี่ยมันเวลาไปใช้กับการออกดอกของสับปะรดเนี่ยมันเป็นผลทางอ้อมคือ เอ็น เอ เอ เวลาเราใช้อัตราสูงๆเนี่ยมันจะไปกระตุ้นการสังเคราะห์ฮอร์โมนเอทิลีน เวลามีเอทิลีนสูงๆเนี่ยสับปะรดมันจะเกิดตาดอกแต่พืชอื่นเวลาเอทิลีนสูงๆเนี่ยใบมันจะร่วงนะครับใบมันจะร่วงคือออกซินเนี่ยเวลาใช้มากเกินไปเนี่ยมันจะไปกระตุ้นเอทิลีนพอกระตุ้นเอทิลีนก็ดอกเหลือง ใบเหลืองหรือร่วง หรือแม้แต่อย่างข้อนี้ข้อสองเนี่ยควบคุมการเกิดตาข้างหรือกิ่งแขนงในยอดกิ่งกระโดงที่เราตัดมาแล้วเนี่ย ผมก็มีแนะนำ บางท่านไปว่าตัดยอดเสร็จปุ๊บแต่งแผลให้เรียบให้สนิทให้ไม่เกิดรอยช้ำอะไรเงี้ยไม่โยกไม่อะไรเงี้ย อ่าเวลาตัดยอดกิ่งกระโดงใช่ไหมครับมันสูงๆมันยาวๆเวลาตัดตัดช็อตแรกเนี่ยมันจะมีการโยกแผลมันจะไม่สนิทให้เราวัดเลยลงมาอีกประมาณสักคืบหนึ่งหรือประมาณสามสิบเซนแล้วตัดครั้งที่สองตรงนั้นเนี่ยแผลมันจะเรียบสนิทแล้วก็จะไม่ไม่ช้ำพอไม่ช้ำการเกิดโรคจะไม่ค่อยเกิด คือเวลาการตัดกิ่งกระโดงหรือแต่งกิ่งแขนงด้านข้างที่กิ่งกิ่งใหญ่ๆที่เราเอาไว้ลูกอย่างในทุเรียนเนี้ย คือเวลาแต่งกิ่งแขนงเนี่ยมันไม่ได้วัดกันว่าแต่งเหลือตอหรือไม่เหลือตอแล้วโรคจะเข้ามันวัดกันที่ว่าตอนคุณตัดน่ะแผลคุณเรียบไหมแผลคุณช้ำไหมถ้าแผลคุณช้ำโอกาสเกิดโรคมันง่ายแต่ถ้าแผลคุณเรียบสนิทการเกิดโรคมันก็ยากเพราะฉะนั้นตัดแต่งกิ่งแขนงไม่ต้องเหลือตอถ้าเหลือตอเวลาแต่งกิ่งแขนงเหลือตอมันก็จะแตกกิ่งตาข้างใหม่ได้เหมือนเรื่องที่ผมบอกเรื่องการข่มตาข้างนะครับเล่าไปตอนต้นก็ไปย้อนฟังกันได้ถ้าใครเข้ามาทีหลังนะครับทีนี้ผมมีแนะนำเนี่ยให้เขาเวลาตัดกิ่งดงเสร็จปุ๊บทาออกซินไม่ต้องผสมน้ำถ้าไม่ทาต้นมันสูงมันใหญ่ถือเป็นขวดแล้วเอาป้ายไปทาทามันลำบากก็ใส่ฟอกกี้ฉีดผ้าที่เราไว้รีดผ้าพวกนี้เล็กๆติดเหน็บเอวขึ้นไปด้วยตัดเสร็จปั๊บฉีดพอตอตรงนั้นเลยเอาแค่ตอนะก็อธิบายไปแบบนี้ คนที่รับสารไปก็ไปบอกลูกน้องลูกน้องก็เวลาตัดตอเสร็จแต่งแผลเสร็จเรียบร้อยก็ฉีดฟุ้งกระจายเต็มเลยใบบริเวณนั้นเหลืองร่วงหมดเลย แล้วก็มาถามผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอเค ถึงข้อไหนแล้วข้อห้าอ่ะนี่ไงลดการหลุดร่วงของใบดอกผลจริงๆใบเราคงไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่คงไม่ได้เอามาใช้เท่าไหร่ถึงหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของดอกและผลในไม้ผลบางชนิดนะย้ำว่าในไม้ผลบางชนิดนะเช่นทุเรียนมะม่วงส้มองุ่นลางสาดประมาณนี้ พืชอื่นๆต้องไปลองบอกไม่ได้เวลาลองก็อย่าลองเยอะลองนิดๆหน่อยๆลองปีนี้ให้เป็นบทเรียนแล้วปีหน้าก็ค่อยใช้จริงนะครับเวลาลองปีนี้ก็ลองหลายๆอัตราหลายๆโดสอาจจะเลือกไว้สักต้นสองต้น ทดลองอ่ากิ่งนู้นทีกิ่งนี้ทีนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ต้องลองหลายต้นลองหลายต้นเวลาพลาดก็พลาดพลาดเยอะนะครับลองก็ลองแค่ต้นเดียวต้นสองต้นสามต้นประมาณนี้เอาเท่าที่เรารับได้ถ้าเกิดพลาดมาอะไรประมาณนี้หกคือการเปลี่ยนเพศดอกเช่นเปลี่ยนดอกเพศเมียให้เป็นเพศผู้นะครับอันนี้ก็ใช้ในเงาะอัตราการใช้ยังไม่พูดวันนี้เนาะหลักๆเขาก็จะไปฉีดช่อดอกนะครับเปลี่ยนดอกเพศเมียให้เป็นดอกเพศผู้เพราะว่าต้นเงาะเนี่ยดอกเพศผู้เพศเมียมันแยกต้นกันส่วนใหญ่ต้นที่เป็นดอกเพศผู้เขาเขาตัดทิ้งเขาไม่ปลูกกันเพราะมันก็จะไม่มีดอกเพศผู้เขาก็ใช้วิธีใช้ออกซินเปลี่ยนเพศดอกนะครับแล้วก็การเพิ่มดอกเพศเมียในพืชตระกูลแตงเช่นแตงกวาแตงโมแตงฟักทองอะไรพวกนี้นะครับก็ใช้ออกซินเนี่ยพ่นไปเพื่อเพิ่มดอกเพศเมียคือถ้าดอกเพศเมียเยอะเนี่ยการติดผลของแตงกวาอะไรอย่างนี้มันก็เยอะมากขึ้นนะครับถ้าเป็นอย่างคนที่ผลิตเมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ยเขาต้องการดอกเพศผู้เพื่อเอาในต้นพ่อพันธุ์เนี่ยเขาต้องการให้มีดอกเพศผู้เยอะๆเขาก็ใช้จิบเบอเรลลินในการฉีดต้นแตงเพื่อให้ได้ดอกเพศผู้เยอะๆคือถ้าเอาออกซินไปฉีดแตงเนี่ยดอกเพศเมียมันจะเยอะถ้าเอาจิบเบอเรลลินไปฉีดเนี่ยมันดอกเพศผู้มันก็จะเยอะนะครับแต่เวลาในการทำผลสดทำแตงเพื่อเก็บผลสดไปขายในตลาดส่งตลาดไทยอะไรพวกเนี้ยเพื่อกินผลสดของแตงของแตงโมของเมลอนของฟักทองอะไรพวกนี้เราต้องการดอกตัวเมียเยอะเพราะถ้ามีดอกตัวผู้เยอะมันไม่ค่อยได้ผลผลิตอืมมันไม่เหมือนกันเนาะ เจ็ด การพัฒนาผลที่ไม่มีเมล็ดเพื่อให้พัฒนาต่อไปได้นะครับ อันนี้เนี่ยไฮไลท์มาเป็นสีเหลืองเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ผลหรือขาดประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับฮอร์โมนพืชชนิดอื่น ฮอร์โมนพืชชนิดอื่นที่เทียบตรงนี้คือจิบเบอเรลิน แต่ว่าจิบเบอเรลินก็มีข้อแม้ว่าใช้กับบางพืชเท่านั้นด้วยเหมือนกัน ในทุเรียนไม่ใช้นะครับ ย้ำว่าไม่ใช้นะครับ ระยะดอกบานผลอ่อนเนี่ยจิบเบอเรลินเนี่ยถ้าเป็นไปได้อย่าฉีดเลยครับ แต่ประเภทแบบแอบไปเจอจิบเบอเรลินอยู่ในฮอร์โมนอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเราไม่รู้ บางทีไปอยู่ในกรดอะมิโนออกมาแล้วแอบเติมจิบไปนิดหน่อย นิดหน่อยนะหมายถึงว่านิดหน่อยนะเปอร์เซ็นต์มันไม่สูง บางทีมันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเติมไปแค่แค่มีจิบลงไปนิดนึงอะไรเงี้ย ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือบางทีหลักศูนย์จุดเลยอย่างเงี้ยก็มีก็มีหรือใส่ในเอาไปเติมในพวกปุ๋ยน้ำแคลเซียมโบรอนหรือแมกนีเซียมอะไรเงี้ยก็มีมีนะครับมีการเอาไปเติมนิดๆหน่อยๆไม่ได้เป็นไม่ได้มีมากแต่สิ่งที่เราสังเกตเห็นคือเวลาเราใช้ไอ้ฮอร์โมนพวกนี้ถ้าใช้ครั้งสองครั้งไม่ค่อยเห็นผลหรอกเวลาเขาแอบเติมจิ๊บลงไปนิดนึงอ่ะ ฉีดพ่นแค่ครั้งสองครั้งไม่ค่อยเห็นผลแต่เวลาเราฉีดพ่นอะไรที่ต่อเนื่องยาวๆอย่างเงี้ยเช่นเอาจิบเบอเรลินไปใส่ในสาหร่ายสกัดทางทะเลอย่างเงี้ยเวลาฉีดปั๊บเนี่ยมันมีผลแล้วบางทีฉีดบ่อยหรือเช่นพวกกรดอะมิโนเงี้ยเอาไปเติมในนี้แล้วเวลาคนใช้บ่อยๆมันจะสังเกตเห็นว่าดอกมันยาวผิดปกติรูปทรงมันออกยาวผิดปกติหรือผลมันยาวผิดปกติถ้าใช้อัตราแบบจิบเบอเรลินที่เป็นฮอร์โมนที่สกัดมาแบบเพียวๆเช่นจิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ จิบ สิบเปอร์เซ็นต์ จิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ยเอาไปพ่นอย่างเงี้ยสังเกตได้เลยถ้าเป็นระยะผลอ่อนนะเม็ดจะลีบเนื้อไม่มีมีแต่เปลือก โอเคข้อเจ็ดนี่ผ่านแล้วนะมันไม่ไม่ค่อยได้เอามาใช้เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสาระสำคัญกับมันนะครับ โอเค ข้อที่แปดนะครับเพิ่มการติดผลซึ่งผลไม้ที่ตอบสนองต่อการเพิ่มการติดผลนะครับจะเป็นผลที่มีเมล็ดมากในหนึ่งผลเช่นมะเขือเทศ พริกส้มส้มโอประมาณนี้คือหนึ่งผลมีเมล็ดเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัวทุเรียนก็เข้าเขาเข้าเกณฑ์อยู่ก็มีการใช้อยู่ซึ่งผมปกติก็ใช้อยู่นะครับ ข้อเก้านะครับใช้เป็นสารกำจัดวัชพืชใบกว้างแล้วก็พวกกกซึ่งเป็นสารที่มีมีฤทธิ์ของออกซินสูงเช่นยาฆ่าหญ้า ทู โฟร์ ดี นะครับหรือ เอ็ม ซี พี เอ อย่างเงี้ยประมาณนั้นเอ่อให้มีคนเดี๋ยวขอทักทายกันนิดนึงแมนยูชนะดูเหมือนพี่เจมส์สบายใจนะครับเฮ้ยใช่ครับผม สบายใจมากเท้าบวมอ่ะเมื่อคืนนี้เตะจนเท้าบวมอ่ะคืนไหนไม่ดูนะ ชนะคืนไหนตั้งตาดูนะแพ้ไม่รู้เป็นอะไร เออถึงว่าวันนี้อารมณ์ดี <laughs> ใช่ครับวันนี้อารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดี เอ่อช่วงดอกช่วงดอกพ่นยาเว้นกี่วันถึงเหมาะสมครับห้า เจ็ด สิบ สิบห้าวันโอ้ถ้าเป็นผมปกตินะนี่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 ส่วนตัวนะต้องย้ำว่าส่วนตัวนะครับ ถ้าไม่วิกฤตเนี่ยผมเก้าวันสิบวันพ่นครั้งหนึ่ง บางช่วงที่วิกฤตถึงจะพ่นเจ็ดวันครั้งหรือห้าวันครั้งอย่างเงี้ยก็จะมีเหมือนกันเช่นนะตอนดึงดอกอย่างเงี้ยดึงดอกอาจจะห้าวันเจ็ดวันพ่นดึงเลยพ่นดึงเลยสามรอบสี่รอบว่ากันไป นะครับ ก่อนดอกบานอย่างเงี้ยอ่าต้องขยับการพ่นมาเป็นเจ็ดวันแล้วก็หลังดอกบานไปอีกสักระยะหนึ่งอ่าต้องเจ็ดวันครั้งหลังจากนั้นก็จะห่างมาห่างหน่อยได้สิบวันก็ได้ถ้าไม่มีวิกฤตอะไรมาเช่นฝนตกหรือแดดร้อนอยู่ๆแดดร้อนจัดๆมา ความชื้นในอากาศไม่มีร้อนแบบ โอ้โหดร้ายทารุณอะไรเงี้ยอ่าหรือฝนตกต่อเนื่องอย่างเงี้ย อืมก็มีความจำเป็นแต่นี่ถ้าฝนตกต่อเนื่องจะไปฉีดทีก็ไม่ได้แต่อยากจะบอกว่าช่วงไหนที่ฝนตกอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้ สองสาม ปีก่อนหน้านี้มาเนี่ยทางใต้ก็จะมีลูกค้าผมที่อยู่บนโซนเขาเนี่ยฝนตกไม่มีวันพ่นยาอืมก็จะบอกเขาว่าก็ถ้าสมมติวันนี้ฝนตกมันตกเช้าใช่ไหมอ่าบ่ายๆแล้วมันหยุดใช่ไหมก็พ่นได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นอาจจะพ่นแค่ถังสองลิตรหนึ่งถังก่อนพรุ่งนี้อ่ามันมีช่วงเวลาที่ฝนไม่ตกก็ไปพ่นอีกถังที่สองถังที่สามเนี่ยว่ากันไปขยับไปเรื่อยๆ คือยังไงต้องพ่นต้องหาทางพ่นให้ได้ถ้าพ่นไม่ได้มันก็มีความสุ่มเสี่ยงหลายๆประการนะครับ มาดูเรื่องของเราต่อนะครับมาผมทำตัวการ์ตูนบอกแล้วว่ามีต่อมีต่อนี่จะอธิบายลึกนิดนึงนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น เอ เอ น่ะออกซินนั่นแหละไอ้โครงสร้างหกเหลี่ยมอะข้างบนเนี่ยมันคือโครงสร้างทางเคมีไอ้หกเหลี่ยมข้างล่างก็เป็นโครงสร้างทางเคมีเหมือนกันแต่สีขาวเนี่ยคือ เอ็น เอ เอ ไอ้สีเหลืองเนี่ยคือกลุ่มไนโตรฟิโนเลตคือถ้าเราไม่ได้เรียนมาหรือแบบดูโครงสร้างทางเคมีเป็นเราก็โอ้โหยึกยือยึกยืออะไรก็ไม่รู้แต่โอเคเบื้องต้นให้ดูอย่างนี้ครับว่า ไอ้โครงสร้างลักษณะเนี้ยมันคือเราอาจจะไม่จำเป็นต้องต้องรู้แบบผมก็ได้นะครับแต่จะบอกแค่ว่าไอ้โครงสร้างของ เอ็น เอ เอ ที่มีฤทธิ์แบบออกซินเนี่ยที่มีฤทธิ์แบบออกซินเนี่ยโครงสร้างมันเป็นกลุ่มสารประกอบฟีโนลิก ส่วนกลุ่มสารไนโตรฟีโนเลตอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นสารประกอบฟีโนลิก เพราะว่าคำว่าฟีโนเลตเนี่ยมันก็มาจากคำว่าฟีโนลิกหรือฟีนอลนั่นแหละนะครับโครงสร้างทางเคมีมันเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นชื่อของมันนะครับว่าโครงสร้างเคมีแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ คือถ้าอ่านภาษาอังกฤษออกเวลาไปดูยี่ห้อดังอ่ะก็จะเจอชื่อตามนี้แหละ สามสี่ ชื่อตามนี้แหละ ที่เห็นมีอยู่ในนั้นนะก็จะเป็นตัวนี้ตัวแรกยี่ห้อดังนะยี่ห้อดังไม่รู้ว่าตัวไหนดังก็ไม่รู้ยี่ห้อดังเนี่ยผมใช้มายี่สิบกว่าปีแล้วเพราะบริษัทแรกที่ผมเรียนจบมาทำงานคือบริษัทนั้นแหละใช้มาตั้งแต่นู่นอ่ะยี่สิบกว่าปีที่แล้วตัวแรกนะครับชื่อที่เราจะเห็นกันนะคือมันมีทั้งหมดสามชื่อนะครับชื่อบนชื่อกลางแล้วก็ชื่อล่างอันนี้คือ ชื่อเรียกคนละแบบแต่เป็นตัวเดียวกัน แต่จะอ่านเฉพาะชื่อที่เราอาจจะเห็นคุ้นตาตัวแรกก็คือโซเดียมไฟห้าก็คือไฟโซเดียมห้าแล้วกันนะโอเคโซเดียมห้าไนโตรกัวเอียโคเรต ถัดมาตัวที่สองรู้สึกจะใช้ชื่อ ตัวนี้ชื่อบนโซเดียมโอไนโตรฟีโนเลต ตัวที่สามจะใช้ชื่อนี้พาราไนโตรโซเดียมฟีโนเลต ที่เราจะพบเห็นในท้องตลาด สรุปทั้ง เอ็น เอ เอ แล้วก็ตัวสารในกลุ่มไนโตรฟีโนเลตไม่ว่าจะเป็นโซเดียมไนโตรฟีโนเลตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียกกันขอให้มันเป็นไนโตรฟีโนเลตแล้วกันนะครับทั้งคู่เป็นสารประกอบฟีโนลิก โดยที่เขาสรุปมาแล้วว่าตัว เอ็น เอ เอ เนี่ย โครงสร้างแบบนี้ที่เป็นสารฟีโนลิกแบบนี้เนี่ย มีฤทธิ์ของออกซินค่อนข้างสูงแต่ในตัวของสารไนโตรฟิโนเลตเนี่ยไม่มีเอกสารอะไรบอกเลยผมยังหาไม่เจอนะนี่ย้ำว่าผมยังหาไม่เจอเพราะฉะนั้นไม่ฟันธงว่าตัวสารประกอบไนโตรฟิโนเลตเนี่ยออกฤทธิ์เลียนแบบฮอร์โมนออกซินหรือเปล่าแต่แต่มีข้อมูลหลายๆอย่างหลายๆอันเขาระบุเขาบ่งบอกมา เช่นข้อมูลแรกเขาบอกว่ากลุ่มโพแทสเซียมฮิวเมตหรือสารฮิวมิกเนี่ยโครงสร้างมันเป็นโมเลกุลขนาดใหญ่แล้วโครงสร้างด้านนอกมันเป็นสารประกอบฟีโนลิกเยอะ ทำให้มีฤทธิ์เหมือนกับออกซินคือกระตุ้นการแตกรากเพราะฉะนั้นเวลาเราเติมตัวโพแทสเซียมฮิวเมตหรือตัวตัว Black Earth ตัว Black Earth รู้จัก Black Earth กันใช่ไหมครับตัวนี้ <laughs> เหมือนเตรียมไว้เลยเนี่ยตัว Black เนี่ย Black Earth โพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยมีผลในการกระตุ้นรากเพราะว่ามันมีโครงสร้างที่เป็นสารประกอบฟีโนลิกอยู่นะครับก็มีผลในการกระตุ้นการแตกรากแต่คุณสมบัติในการแตกรากในการเร่งงานแตกรากก็สู้ตัว เอ็น เอ เอ ไม่ได้แต่ว่าถ้าเราเอาไว้บำรุงรากทั่วๆไปต้นเราไม่ได้โทรมไม่ได้มีปัญหาอะไรต้องการจะส่งเสริมให้รากมันแตกดีเพิ่มค่า ซี อี ซี ในดินทำให้ รากของพืชมันดูดซึมปุ๋ยที่เป็นประจุบวกได้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมตัวแอมโมเนียมกลุ่มจุลธาตุเหล็กสังกะสีแมงกานีส copper พวกนี้ได้ดียิ่งขึ้นก็เติม Black Earth ไปก็จะดีขึ้นแล้วถ้าเติม Black Earth เนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งพอไปเพิ่มค่า ซี อี ซี เนี่ยไอตัวสารแคดเมียมเล่า เลยไปนิดนึงเลยไปนิดนึงไอตัวสารแคดเมียมมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือมันเป็นพิษอะแคดเมียมเป็นโลหะหนักมันเป็นพิษ เวลาที่มันอยู่ในภาวะแข่งขันหมายความว่ามันต้องแข่งกับไอประจุธาตุตัวอื่นที่เป็นประจุบวกเหมือนกันน่ะ มันสู้เขาไม่ได้แล้วเวลามันมี Black Earth เข้าไปด้วยเนี่ยมันทำให้เกิดการจับเป็น chelate แล้วก็ตกตะกอนไม่ไปไหน แล้วเวลา Black Earth มันก็เพิ่มค่า ซี อี ซี อีกพอเพิ่มค่า ซี อี ซี อีกไอตัวอื่นมันก็เกิดการแข่งขันเพื่อ เคลื่อนย้ายหรือเข้าสู่พืชเคลื่อนย้ายแล้วไปอยู่ใกล้บริเวณรากแล้วรากพืชกระดูดเนี่ยพอมันเจอภาวะแข่งขันอย่างเงี้ยแคดเมียมก็สู้ไม่ได้ พอมันสู้ไม่ได้มันก็ลดการดูดซึมแคดเมียมเข้าสู่ต้นพืชก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Black Earth นะครับ ประมาณนี้แหละโฆษณาขายของนิดนึง <laughs> แลบมาได้ไงเนี่ยโอ้ยไม่ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่แลบมาจริงๆโอเคหน้าสไลด์ถัดไป แค่บอกให้ฟังคร่าวๆประมาณนึงโอเคนี่มาดู คือเมื่อสักครู่นี้ผมเล่าว่า